เหตุระเบิดและเพลิงไหม้โรงกลั่นปิโตรเคมีริมถนนสุขุมวิทเมืองระยอง ล่าสุดอธิบดีกรมโรงงานยืนยัน ควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว มีเพียงควันไฟคลุ้งกระจาย และลมพัดออกทะเล ไม่จำเป็นต้องอพยพประชาชน เพราะไม่ใช่สารพิษ ด้านบริษัท IRPC เตรียมแถลงข่าว ผู้เลี้ยงปลานิลกระชัง 28 รายบริเวณลำน้ำพองขอนแก่น ร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยปลานอกน้ำลอยตายเกลื่อน เสียหายกว่า 7 ล้านบาท สาเหตุฝนตกหนัก 2 วันทำลำน้ำพลอง เปลี่ยนเป็นสีชา คาดปนเปื้อนสารเคมีไหลลงสู่ลำน้ำ นักเรียนโรงเรียนถนนหักพิทยาคม ขว้างหินใส่รังผึ้งหลวงที่มาทำรังภายในโรงเรียน ผึ้งแตกรัง ไล่ต่อยนักเรียนชั้นม.4 และ 5 ที่ทำกิจกรรมบาดเจ็บ 14 คน ครูแจ้งกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนางรองบุรีรัมย์ล่าสุดอาการปลอดภัย มีรายงานจากสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวว่าเมื่อเวลาประมาณ 19:59 น.ที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.1 ริกเตอร์ อยู่ห่างจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ 9 กิโลเมตร
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง ครีมกันแดดสำหรับผิวหน้าโปรเมดซัน SPF 50+ สบู่เบนเน็ต C&E